สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านเชิงสไตล์บ้านสวนให้รับชมกันนะคะ แปลงนี้ต้องบอกว่าไปตามสภาพนะคะ เพราะตัวบ้านนั้นได้เพียงก่ออิฐไว้นะคะ และเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ ตามสภาพนี้ค่ะ ถ้าหากว่าต้องการความสวยงามก็สามารถรีโนเวทกันได้ ตามสมควรหรือจะรื้อปลูกใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าได้ที่ดินวงกว้างอยู่แล้วนะคะ เนื้อที่ขนาด สามร้อยสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา อยู่ติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาเหมาแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ตั้งอยู่บ้านเนินสว่าง ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองค่ะ บ้านเชิงบ้านสวนนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ได้นะคะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อให้เรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านด้วย ณ เวลานี้ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ